วันนี้มาเที่ยวไกลจังเลย นะทิ้งลูกไว้อยู่นู่นแหละบนดอยนู่นแหละ ให้ลูกอยู่ข้างบน ก็ลงมาข้างล่าง มาสำรวจสถานที่ นะมากับลูกเขา ลูกเขาก็มา เดี๋ยว ไปขึ้นไปบนดอยไป ไป ไป มา เหมียว เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว มาแล้ว ปกติเขาอยู่ข้างบน เขาอยู่ข้างบน เขาลงมาเล่นข้างล่าง ลงมาเล่นข้างล่าง กลัวอย่างเดียวคือว่าเขาจะไปเจอแมวอีกสองตัวที่อยู่ข้างล่างนะ กลัวเขาจะไล่ กัด เพราะว่า ไม่ใช่ลูกเขาไง มาแล้ว ตามมาแล้ว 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 มาสิเร็วๆเร็วๆรีบมาเร็วๆ รีบมาเร็วๆมาแล้ว เคยได้กินด้วย เมื่อวานก็เอาปลามาฝาก เมื่อวานเอาปลาหมึกมาฝาก คนละตัว ตัวละตัว แล้วลูกเขา อยู่โน่นอีก เนี่ย มาแล้วมาต้อนรับแล้ว ต้อนรับแล้วหางเขาจะขอดๆนะ เนื้อหางขอด มีสามสีเหมือนกันนะแต่ว่าสีเขาไม่ชัด จะออกส้มนิดๆส้มตรงคอนะ ตรงหาง อันนี้แม่เขาแม่เขานี่มีสองสองสีลูกเขาอีกสองตัวก็สองสี อยู่นู่นอีกสองตัวประจำอยู่นู่นอีกสองตัว ที่นอนของเขา เพราะว่าเขาจะ นอนอยู่ที่สูงหน่อย หมาจะขึ้น ไปลำบากหน่อย ถ้ามีหมามาจะขึ้นลำบาก นะ ดูท่านอนเขา ท่านอน ดูท่านอนครับ อ่า ไม่ต้องร้องหรอกเพิ่งมา หลวงพ่อเพิ่งมา เพิ่งมานะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน